สวัสดีครับ มาพบกับผมนายนนท์เรื่องเล่า วันนี้ผมจะพาเล่าเรื่อง ถนนอาถรรพ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้เกิดเหตุการณ์ บางอย่างเกิดขึ้น ครั้งหนึ่ง ผมไป เยี่ยมแม่ ในต่างจังหวัด ซึ่งผมได้พบเจอ กับเรื่องราวประหลาด ที่ไม่น่าเหลือเชื่อ ซึ่งตัวผม เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ผมบอกเลยว่า ครั้งนี้ผมจะจำไปจนตาย และผมไม่มีทางลืมมัน วันหนึ่งผมไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแม่ และผมก็ไปเยี่ยมญาติ หรือแม่ของแม่นั่นแหละ แต่ว่า ผมเดินทางด้วยรถส่วนตัว วันหนึ่งผมกลับมาที่บ้าน ผมกำลัง จะขี่รถ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ กำลังเดินทางกลับบ้าน ขับไป ขับไป ก็มืด ก็ค่ำ และก็จอดไว้ปั๊ม ผม ขับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เป็นป่ารกทึบ และก็เป็นถนนเปลี่ยว ไม่มีผู้คน แต่มีบ้านคนสักหลังสองหลัง เพื่อให้หายอุ่นใจ แต่ทว่า ถนนที่ผมขับไป มันก็มืด และไฟก็ไม่มี หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นกับตัวผม ผมจำไม่มีวันลืม แต่ว่า ผม ไปเจอ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมลืมไม่ได้ ก็คือหญิงสาว ที่อยู่บนถนน แต่ว่าผมขับรถไป เธอมายืนอยู่กลางรถ ผมขับไป ผมเกือบจะชนเธอ แต่ผม จะจอดลงไปดูเธอ แต่แม่ผมบอกว่า ไม่ต้องลงไป อยู่นี่แหละ ขับไปเถอะ แต่ผมยัง คิดอยู่เลยว่า เธอคนนั้นจะเป็นอะไรหรือเปล่า ผมคิดว่าเธอคนนั้นคงบาดเจ็บ หรือเป็นอะไรไปแน่ๆ แต่แม่บอกว่าขับไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไร แต่ผมก็ต้องขับไป จนถึงบ้าน จนถึงทุกวันนี้ผมยังคิดอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง ผมได้นอนหลับไป ผมได้ฝันเห็นเธออีกครั้ง ว่าผมได้ขับรถไป จากทำงาน กำลังจะถึงบ้าน ผมได้ขับชนเธอ และเธอ ก็นอนอยู่บนพื้น ผมลงไปดูเธอ หน้าเธอเต็มไปด้วยเลือด และน้ำหนอง เขียวช้ำไปหมด หน้าเนี่ยขึ้นอืด มันน่ากลัวมาก และผม กลัวจนวิ่งหนี นี่แหละคือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับผม เช้าตรู่ผมตื่นขึ้นมา ผมไปทำบุญให้เธอ และผม ก็จำได้ จนถึงทุกวันนี้ ครับผม